หลังจากที่สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานได้ดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในกลุ่มเยาวชนภายใต้โครงการพลังคิดสกิดโลกโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนรู้คุณค่าการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งมีสถานศึกษาที่สนใจและเข้าร่วมการแข่งขันลดใช้พลังงานกว่า 8,000 โรงเรียนทั่วประเทศซึ่งแต่ละโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้สร้างสรรค์วิธีประหยัดพลังงานในหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกัน โรงเรียนบ้านไร่พรุอำเภอเมืองจังหวัดตรังเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพลังคิดสกิดโลกโดยโรงเรียนแห่งนี้มีวิธีการประหยัดพลังงานแบบง่ายๆแต่มีประสิทธิผลเป็นอย่างมากอาทิเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอยู่มากมายเมื่อไม่ได้ใช้จะทำการถอดปลั๊กออกและใช้เพียงเครื่องเดียวในห้องส่วนกลางรวมทั้งหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ใช้ในโรงอาหารซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าในปริมาณมากโรงเรียนจึงยกเลิกการใช้งานและหันมาใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยการนึ่งข้าวจากเตาฟืนนอกจากนี้บรรยากาศนอกอาคารของโรงเรียนมีความร่มรื่นเย็นสบายจึงสามารถใช้เป็นห้องเรียนธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประหยัดทั้งพัดลมและไฟฟ้าแสงสว่างในห้องเรียน ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนบ้านไร่พรุที่มีความตระหนักและให้ความสำคัญเกี่ยวกับการลดใช้ไฟฟ้าจึงทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าเดือนมกราคม 2557 ลดลงได้มากถึง44%เมื่อเปรียบเทียบจากบิลค่าไฟฟ้าของเดือนมกราคมปี 2556 นับว่าโรงเรียนบ้านไร่พรุเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนช้างเผือกที่น่าจับตามอง สามารถติดตามกิจกรรมวิธีการประหยัดพลังงานอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนของโรงเรียนได้ที่ www.palangkit.com